สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีถ่ายงานนะ ไม่แน่ใจนะทุกคนว่ารายการอะไร แต่ว่าเป็นของที่ช่อง แล้วที่ร้านที่ไปนะทุกคนคือร้านซินซิน Brunch Dinner and Wine คือร้านสวยมาก น่านั่งมาก อาหารก็น่าทานมากด้วยทุกคน แล้วแขกรับเชิญที่คุณเขาไปถ่ายด้วยนะทุกคน คือน้องนินน่า แล้วน้องนินน่านะทุกคนคือเป็นนักแสดงช่อง one กำลังจะมีผลงาน on เร็วๆนี้นะ ชื่อเรื่อง taste ยังไงก็รอติดตามด้วยนะทุกคน ส่วนที่มาถ่ายกับนิกกี้นะทุกคน จะเป็นคอนเทนต์อะไรยังไงก็รอติดตามด้วย แล้ววันนี้นะทุกคนคือเหมือนกับว่าคุณเขาจะอยู่ที่ร้านของเพื่อนทั้งวันเลย ก็คือถ่ายงานที่นั่นด้วยทานข้าวด้วย ประมาณนี้ แล้วตอนกลางคืนก็ไปเที่ยวกันต่อ แล้วหลังจากที่ไปเที่ยวกับเพื่อนนะทุกคนไปนั่งชิลๆกันก่อน คุณเขาก็แยกกันกับเพื่อน เพราะว่าคุณเขาต้องแยกตัวไปหาพี่ท็อป ไปที่กอดนะทุกคน คือพี่ท็อปเนี่ยจัดงานวันเกิดที่นั่น คุณเขาก็เลยเปิดเหล้าให้ด้วย เป็นน้องที่น่ารักมากทุกคน แล้วคุณเขาเนี่ยมีซื้อกล้องให้น้องๆใหม่ด้วย เอาไว้ทำงานนะทุกคน เราก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่ากล้องตัวเก่าตัวใหม่อะไรยังไง แต่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เห็นเขาไปเลือกกัน แล้วก็ลงขอบคุณคุณเขาด้วย ส่วนอันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะทุกคน เราไม่แน่ใจว่าคุณเขาไปเมื่อไหร่ แต่ว่าที่ร้านเพิ่งลงวันนี้นะทุกคน ก็เลยเอามาให้ดู แล้วนี่นะทุกคนน่าจะเป็นวันก่อนๆ คือคุณเขามีแวะไปหาหมอสองด้วย ไปทำหล่อนิดหน่อย
ผมจาก 34 เนี่ยออกจากคลินิกหมอ2เนี่ยเหลือ 25 นะครับ
แม่มาตามแฟนของหมอสองมีเคล็ดลับที่ฉีดมา ผมก็เลยอยากรู้ วันนี้ก็เลยพาคุณแม่มานะครับ
ทั้งคู่แม่ผมเนี่ยอายุ
ซึ่งมัน
64 แล้ว เดี๋ยววันนี้ออกจากคลินิกหมอ2เนี่ยจะเหลือ 55 ผมจาก 34 เนี่ยออกจากคลินิกหมอ2เนี่ยเหลือ 25 เดี๋ยวขอทายาชาแป๊บนะจ๊ะ
เคยมาทำกับคุณแม่ตอนนู้นชอบไหมที่ทำไปชอบมากเลย
ชอบมากเพราะว่าแม่หน้าเด็กลงเยอะเลย
โอ้ขอบคุณมาก
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย